สบายดีท่านผู้ชมนี่ก็คือตอนคืนข้องหวังเวียงเนาะวังเวียงแค่เวียงจันทร์มันบอกแค่เวียงจันทร์โอเคกรับน้องน้อยแท้แดนอราจะพาะมันย่าง,งเนาะเบิรงเนาะว่าส่วนที่แบบว่าอันที่ว่าร่างจ้าที่ว่ามีโควิดไปนี่จะบ่มีนะักท่องเที่ยวเข้านาะม,นมีแต่สาวเราเที่ยวเองเพราะว่าปกติดีตามประเทศนี่จะไรตามประเทศนะแต่ว่าอันนี้มัน ก็มีตามประเทศเนาะมีแต่มันม,ม,ม,มีคนที่ว่ามีกับส่วนน้อยแมนมีไม่ว่าวก็จะอยู่นี่แล้วเนะาะก็จะอยู่นี่จะดนแล้วก็จะบริกรกันเลยวะโอเคมีอยู่นหนึ่งภาษาส่วนน้อยบนท้องเชียงนี่บริษัทน้าบริษัทนี้นี่ไ่ว่าโอ้ยายแบบกับน้องน้อยนี่กําลังยามห้าโมงโม่น้องจ้าชิบไ่ว่าห่อนี้ไปขอยเหือไปยังมดมือเราเมื่อแหแเราจะซอกินข้าวก่อนทองข้าวท้องยังลินเนาะให้บึงบรรยากาศว่าเออซ่วงบ่มีคนนี้บรรยากาศบ้านเมืองก็จะเป็นแนวได้เนาะ น้องเมย์วาวไหวบอกว่าถ้าน้องถือวาไหวก็ขออภัยเด้อถ้าม่เข้าใจจะได้ท่ามขืนในเด้อลักกะว่าเปียกเทียบว่าอันท่ามือหน้าเนาะถ้าว่าก็จะเปิดด่านยังไงน้องเมย์จะพามาเบิ้งอีกเทืนหนึงเนาะว่าเออหลังจากที่เปิดด่านนี้บ้านเมืองก็จะชื่อคืนขนาดได้เนาะสังเกตส่วนใหญ่ก็จะกับจะปิดยังไงนะน้องเมย์ก็เมื่อยแล้วตอนนี้เนาะน้องเมย์ก็เมื่อยแล้วตอนนี้เนาะอาการอะสั่นน้อย โดยลอกกินลอกกินก่อนลอกกินเนาอลอกกินวันนี้มีไม้กันสันเนาะมันก็เลยแบบว่ามุมวัวสั้นๆไปเมิดคอไผ่เด้อถ้าพูดในลายตาเนาะแล้วมีชัพยายามทายนิ่งให้เพราะถ้าอันใส่ไม้กันสันนี่มันจะนิ่งเด้อเอ้าววันนี้บนเ้าซื้อเครื่องต่งตัวเองบอกเออแม่นเนาะวันนี้แบบว่ามากินข้่าเท่าไหร่แล้วอันเดนในมุควัวเป็นเส้นเหมื น้ำส่อนนี่ใส่ข้าไปทางไหนมีกลุ่มหนึ่งไปก่อนกลุ่มหนึ่งอยู่บนหัวเต้ามั่นใจอ่ามือนี้ให้น้องลอยเป็นถัวเอาทางกันเออจะมั่นใจโบเอาบัเนี้เอามันอยู่ไซบัเนี้เอาน้ำส่วนว่าพิดทางบัเนี้เอามิดทางนี้เนาะมาเลยน้ำมาเลยน้องน้อยนี่พาน้องไปทางนั้นแต่ว่ากระคล้องเอ่อจะจะชินเพิ่นบอกว่าทางนี้เนาะนี่ยท่านผู้ชมนี่เลยทางนี้โดย แต่น้องเล่ยทำาพามาย่างเบิรงอันนี้อันน้องเล่ยมาอ่านได้ฟังเลยพี่สาวเอาคิดมาบอกแซนด์วิชโรตีแพนเค้กโรตีแพนเค้กนี่มีทุกอย่างทุกอย่างเลยบอกว่าจะเป็นมะพร้ามะกรวยเนาะมีกบมะปูมะปูมะกรวยไข่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลนี่ก็มีเนาะไก่ก็มีแฮมแมงก็มีหมดโอ้มีทุกอย่างครบเสร็จเด้อครบเสร็จเนาะแอปเปิ้ลซ่ห้ามงก่อนอู้น่าเสพสบายดีช่วงนี้เป็นอะไร แขกไล่ป่ะแขกไลเดิยินได้ทักทายกองเดินอันฉันไล่เป็นอันคนลาวเนาะคนลาวแถวลาวเด้อท่านผู้ชมเด้อนอช่วงนี้แขกอยู่แขกอยู่น้องไอ้กินบ่กินบ่เอาตัวได้กินบ่ละกินตะเกินแล้วแต่เลยเลือกเลยแต่ว่าจะกินอันแบบว่าวันว่างก็ต้องแซ่บตรงว่านเนาะในเขื่อนจังคือว่าจังซีนี่มันทอดได้ไหมคะ สาวพันมันมีแฮมมีเบคอนมีชีสอืม<ต>อันจะกินตัวแบบว่าอันน,นี้อันน้อยจะกินอันนี้มหมยังช็อกโกแลตช็อกโ,โกแลตกับอันนี้มีอะไรบล้วยโนเชลล่าบลูเอโนเชลล่ามีในตัวน่าจะอ่าอันนี้มัานราคนาคีนัทบัตเตอร์ตัวนี้วะตัวนี้มันราคาสิบห้าพันอะ บานาน่าบานาน่านูเทลล่าสิบแผ่นบานาน่าช็อกโกแลตมิลสิบแผ่นบานาน่าฮันนี่สิบแผ่นเลมอนชูการ์ฮันนี่สิบแผ่นส่วนไาฟ์มันก็จะมีราคาะสิบห้า 15, 000, ละกะสิบแผ่นเนาะอือละกะสาวแผ่นเอาตัวใดสุดอ่าบลก,กินชิตีิแล้วแต่เลยอันเอาแบบบอนาน่าไลเอาแบบบอร์ตไลฟ์ซะ <laughs> เอาหรือว่าเอาชีสเอกมิลหรือว่าเอาเบคอนชีสเอก อันยากกิบเบบเบบเอามะกุ้ยแล้วก็มีนมอันเออม้านเมื่วานน่าจะบานาน่าช็อกโกแลตนิ้วโอเคตัวไอฮอตชูนอันนองละตีจหน่อยนะหรือว่ายังอีกบอกโอ้ผู้เดียวในตีโอเคเดี๋ยวเหาท่าก่อนเนาะโดยท่าก่อนอู้ท่าสม อันนี้มันชีบอกเลยยุยะะย่ยใเมไหมกีว้าวโคนน่าแซ่บเลยไปอยากมาห้ากินได้เดอ้อนี่อยู่วังเวียงเนาะนี่ถ้านนี้แปลว่า,ามีครบส<อ>เสร็จมันเอาว่าจะเป็นฮานนวด<อ>เฮือนผักฮานาหานหงแฮมบ้าเทคผับต่างๆอาหารการกินแคมทาซิโออะไแบบว่า,าสะดวกสบายเนะยาะยางไปเบื่อนึงก็หอยยางมาเบื่อปปนึงก็ฮอ,อดเนาะบ่ได้ยางไก่ ตัวนี้สกปรกเสร็จน่ะรับผงคนยังไงยังครับตัวนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์อหาหารนี้ว้ายปีนแล้วห้อมขนาดห้อมขนาด เอาเป็นย่งน้องน้อยเป็นยังน้องน้อยเยียบอันนี้ละตีนเปลือกส่งเปลือกมาแต่อีตุลบอกไปว่าจะสั้นๆเนยฮะนะาสั้นเราเปิมส่งเลยเปิมแบบส่งมาเฮียอะไรนงเนาะเย่จัาคิวเฮาแล้ว ยังน้องน้อยอ่าเศาน้อยสาเนาะน้องน้อยมันหองย่อยหองยากเศาน้อยเี่กเสร็จข้างห้องก็จะลาเป็นของเฮาต่อน่าแสวบหอมมากแต่ว่าโรตีเสร็จสุดนี่ส่วนใหญ่วางเบียงเนาะล่ะกะยู่แย่งได้ก็มีเด้อฉันไล่น่ะยู่สักกะมีเนาะแต่ว่าวางเบียงนี่ผลค่ายไล่เนาะเรียนตามทางเลยแบบห้างกินได้แบบง่ายๆสบายๆเลย เอกลักษณ์ก็จะเน้นค่ายโรตีไล่แล้วเพื่อนท้าเลยนี่ทำผสมข้างเขาใส่กล้วยลงไปแล้วเนาะใส่ชั้นใส่นูเทลล่าใส่ช็อกโกแลตใส่ซีมันบวกเข้ากันบวเข้าโอ้บวกเข้าโอเคเอาสบับปะเมคคาค่ะเอาสบับปะเมคคาเนาะเมคคาวานิลาแซกอันนั้นเลยเดี๋ยวบวเข้ากันโดย กอเลยเลนใ้เกลวบลมนแมนอืสวยเราจะอ้วนไปด้วยกันนี่หน้าตาของเห่าเนาจิบา พอสั่งไปก็คือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเรียบร้อยน้องน้อยแซวนอยบาลหมาว้าปานาช็อกโกแลตมิ้วโอเคอ่ะเลยซีฟังกิ๊บเนาะอันนี้เขาให้ไปสาวผ่นเนาะโดยเดชเดชทอนมาขับใจนี่เงินราเวาเนาะไปยังต่อไปนี่ทำผู้สมเนาะหลังจากที่ว่าเขาจะไปเลาะกิ่นยวนวังเวียงฮะน่ะยางไปยางมาเอาเป็นว้า บรหาเดินเขาเดินทางโตซะเนาะตอนนี้เขากลมาฮอดกาซี่ฮอดกาซี่แล้วกาซี่ก็คือแทวโรงพยาบางเนาะอ,นอืมมีแยกโรงพาบางกับมีแยกสัญญาอันนี้ก็คือขั้วรถไฟเด้อเนาะบริษัทซีโนไฮโดร14จำกัดเมืนบมวัาโปรตีนที่เนาะทางกาซีเนาะือวดีลาเตอร์ไปเจอเฮดหม่เนาะอนนี้ก็ ามาท่ากินเฟร์กินเฟร์แล้วกันสีเดินทางต่อัอเบเองเลยปันนี้ทำเอคะนมีอะไรไนะซัมกายคือวายะแพลงเนาะกายแล,ล้วกับโอ้ยคนห้วข้าวครบเนื้อซัมซิกินต่นตนต็นนาเก๊กข้าวครบแซ่บก่อนข้าวแตนอะ เขาโขลอ,อ,อันเดียวกันอันเดียวกันอัเนเดียวกันตอนนี้เรากำลังเที่ยงเมืง,เองอยู่เนาะมันจะภาพเย็นวยเว้ยเย็นเย็นแบบซึมซื่นอยู่เนาะดูทางต่อโบัวหัวเสือหอักนหน่อยเนาะทางเนื่อยเลยนะตอนนี้นะ รับเนื้อไม่ขาดเออนะมะเขาเป้ยัดมีลามีช่มมีข้วมีแกงเนาะฟังเพิงมเบาๆซอตแดนก็ได้เออนะนี่แต่ได้เอามาน่ลยมามาบกุณน้นาะเออหน่งมบึอมันยากเออกหนึ่งยัยังว่าช้เป็น อันนี้เดี๋ยวาแมนที่เขาแกน้อยนน่ยบวกเลยไรเลยคะไดเส้นเก้าสิบเจ็ดทนเก้าสิบสี่เส้นเก้าสิบสี่เส้นเก้าสิบเกบ่หมดเลพเันเราางเม็ดเส้นเกาสิบสีพันเนาะหารการกินฮาการายางอยู่แกงที่หนึงแลวกัมีลาบซ่องจ่าลก็มีคั้วมีข้านมมีลวก็มีน้ำ น้อยนะค่ะคละเส้น50กิจะได้ออกเดินทางต่อนะตอนนี้เนาะเป็นเวลาเก้าโมงครึ่งเนาะหลังจากที่เรากินข้าวแล้วเาออกจากกาซีมาเหาว่าสิเขาทางนู้นห้องบางเรามันไกลเนาะมันยักไกลเลยนะเพราะป้อมอ่างตอนนี้เขาต้องไปฮอดนันก่อนไปฮอดห้องซาเนาะถ้าว่าเาบะเมื่อเงตัวมังเงินเลยเด้อถ้าว่าเมื่องกะผักห้องซาเนาะถ้าว่ามันบอดดึกอะ จำมาเงินเลยเนาะอากาศอยู่ภาคเหนืองเลจะหนาวเย็นเด้อเดาน้องเมทสก็บบรรยากาศตอนเช้าให้เบิ่งเนาะถ้าว่าลูกได้หวานหัก็จะว่ามันหนาวแห้งแต่บมาน้องมีอยู่เหนือนี่แหละเนาะแต่ว่าบ่ได้มาดุนฮานาโบได้มาดนแหงแล้วบัดนี้เฮาอยู่พุ่นมันอากาศมันบ่ได้หนาวบ่ได้หนาวแห้งอะไรมันเป็นแบบเย็นๆซื้อเย็นแบบเออโอเคธรรมดาซุ่มซื่นสินะโดยลวันนี้อันเฮาได้มาย้อนยุคสัมผัสอากาศอยู่ภาคเหนือเด้อผาท่านผู้ชม พามาเที่ยวเน้อเด้อติดตามตอนต,อนต่อไปเนาะตอนนี้เราเดินทางขึ้นภูเกลักมายางเสียดเสี้ยวทั้งโค้งทั้งภูทั้งสันแบบสุดยอดเนาะฮัลโสวัสดีตอนนี้เป็นเวลาแปดดมงเสาเนาะเหากะออกมาจากห้องแ้วกสิพากันไปซอกยิ่งกินก่อนเนาะกินข้าวเลยและล่างจากนั้เนเหากะสิมาอ้านนำเลียนเครื่องแป่งตแล้วก็ไปเที่ยวในต่อเนาะ ดเดี๋ยวฮอสีอัเดทให้สั่งตลอดเผ็ดย,ดย่งกินแย่งทุกสิญญงก่งทุกอย่างค่ะจะบอกทุกอย่างเลยโดยตอนนี้นี่แมนเห่านี่อยู่เมืองเงินเนาะล่างจากแถวมอฮอดขึ้นนี่มาฮอดเด็กแหงเอาประมาณมต,ตีตีซองเนาะส่งโมงก็จะเป็นตีโซงนะประมาณตอนซองโมงนี่แหละมาฮอดและ้วกะ็แต่มาพักอยู่เมืองเงินนี่เนาะอันนี้ก็คือบ้านน้ำเงินเมืองเงินบ้านน้ำเงินแข้งเสียบุรีอแล้วก็ห้องแหงนี้จะเป็น หองแฮมและหานาฮานสร้างขำเนาะโอ้นี่ในฮานาฮานไกลๆเขาน้อยย้อนออกมาก็เห็นเลยเดี๋ยวไกลเนาะเดี๋ยวโซมินิมาโซมินิมาลองน้อยเจ้าน้อยคาดเครื่องใส่เดี๋ยวนะเดี๋ยวกินนี่นะพอท่ามันก็เดากระไรมะเนาะกินอาหารท่ามันจะว่ามีเท่านี้บ่อเรื่องมันกัดถ้ามันกัดก็จำเป็นไปซื้อเท่าๆในในเมืองเนาะ เแมวโซกินข้าวสำสาอันนี้ฮะไทยให้เบิ้งปลายของแรมก่อนเงียบสงบดีเนาะนอนเมื่อคืนนี่มาเมือนน่อ,อยแน่นะแปบหนึ่สบายดีฮันเฟอร์ปะค่อยเอามีเฟอร์ยังแดดเฟอร์เส้นใหญ่มีบ่เออค่อยเอาเฟอร์เส้นใหญ่เด้นอนอน เพาเส้นน้อยเพราะเส้นใหญ่อันมินิมาเท่านี้มีบ่หันไข่เครื่องย่อยเท่านี้มีบ่ไก่บ่ยางไปโบไก่จียางได้เน้อเอาอันซ้นสดเด้อไปเจอได้สีนสดอธิบายล้องมิฟังสีนสดกับสีนสดโบแม็นสีนเฟื่อยโอเคหโอ้ตามนั้นเออแบบนั้นเนาะฉะนเลยสั่งคำว่าซีแล้วกมาแบบสีนซีแล้วแหละ เลยมาทันทีคะท่านผู้ชมไปถั่วได้นี่นะฟังติ๊กตาน้องเมีตาโต,รตไปเนาะว่าน้องเมย์เฮ็ดยังกินข้าวเนาะเขาจะกินไปใส่โดยแต่ห้ากินเฟอท่าบาังหน้าตาเฟอเมืองเงินเนาะอืมเฟอเมืองเงิน,นแค่สัญญาบุรีเด้อพักเหนื่อเด้อเน,นาะคณะแพทย์โมยอากาศเย็นเนาะเย็นหนาตอนเช้านี่สบันเลยลุกบ่ได้เลยว่าชิลุกมาตั้งแต่ตอนหกโมงแล้วสบันหนาวไอ้ทถึงนี่มันยังสโนอยหก น่าจะเป็นน้นเปล่าดีซอสถูกแล้วนยเดี๋ยวเงียบสงบดีครับสมบูรณ์เลยบรรยากาศเ่ะเงียบดีเงียบโอ้ยอยู่นี่ไวไฟยังมีเด้อเนาะฐานังกินข้าวหรือพังแถบมีใส่ไวไฟลเลยแบบสบายเลยห้องคืนหนึ่งแส้นกรีบเนาะ คืนแซนกี้เท่านั้นมีแอร์มีพัดลมมีห้องน้ำในมีโทรทัศน์ครบเซตเนาะนี่เป็นห้างข้องห้องแหงนอนโดยแมน่ตอนนี้แมนสุดพอตติดกันเลยข้องทางห้องแหงเลยเกียกับห้องแหงที่เราพักอยู่ยางมาบกไกลเนาะบ่อหอดลอยแมตซำห้าสิบเมตรบ่อหอดห้าสิบเมตรสาวแมตยางแก็เดียวหอดเลยอ้อจ้าหน้าบานเอามาละกันหน้าห้องแหงรัก็แมนอยู่ มาแล้วนี่ก็บเอคือเฟอน้องเมย์เนาะในเฟอเส้นใหญ่เนาะปกติมันมีลาย ب แบบตึ้อันนี้เยแบใหญ่ตุยๆอุบุบแบบบานๆกัน้องเนี้ถ้าถ้าเป็นเส้นเฟอตัวหนึ่งที่ว่าน้องเมย์จินตนาการแล้วมันมันประมาณเนี่ยมันประมาณจานี้ประมาณมีทูซ่งอันติดกันนะสิเส้นน้อยเนี่ยส้มเสอีนี่เของน้องน้อยกินเส้นน้อยนะตัวนี้จะได้เป็นเส้นน้อยสิเนาะเป็นอันนี้อันนี้ไม่อย่าง ทันคนูอยู่บ้านเฮาทันคูทันคูอยู่บ้านเฮาเองพอดีไทยก็จะเรื่อันนั้นนะใครก็จะห้องแม่นี่บ่นนะู้นตอเราห้องทันคูไล่คนมาเลยก็จะห้อง,องนี้ไปเจลโปร่งก่อนอือแปดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดอันนี้ก็คือผักกลับ<ม>นี่ยอดอ่อนยอดอ่อนยอดอ่นนอนสลัดแล้วก็มี เผ็ดขี้นูกับเผ็ดขี้นูกับจะกินบักเผ็ดน้อยนี่กินขนมเนาะที่ไว้อันนั้นข้างหลังนะหมดล้างโรตีอันนี้มันอันเม่ยอม่ได้ลืมการกรรมโดยการกรรมอันโรตีปะเฟื่องขถ้วยเขาได้เด้แห้งๆแห้งๆสิบห้าพันกี๊ฟนะเฮากินไปซองถ้วยกาแฟมันแทมเนาะถือว่าใจดีสุดๆเลยอันหานเปื่อจักหมงปิดจักหมง แป้งมุกสาวโอ้โหโดยโดยเจ้าอยู่กับทีนี่เนาะสร้างครอบครัวหรอบออ๋อสร้างแล้วในสร้างเสื้อดำนี่สร้างหรอบอสร้างนี่เด้ทางสายสบายดชยังบอโซ่เริ่มมีแฟนแล้วโซ่หรอซื้อยังซื้อนาลีซื้อนาลีอืมสร้อนาลีอย่างโซ่เด้อยู่มาเงินเนาะเข้อเฟดได้บออ่าซื้อเฟซไหมยังซื้อเฟซนางนาี้ฮงนางนาลีนางนาลี ภาษาอังกฤษเลยเนาะอืมนี่เห็นผู้นี้ละกะแอดได้เน่อ่าแอดได้ติดตามเพิ่นได้เนาะอ่าไปละเด้ออ้ามนำก่อนบ๊ายบายโอเคเนาะเฮากะมอฮอตนี่ห้องพักเฮาห้องพักเฮาดีสิบห้าซื้อเล็กได้ซะหน่อยปะข้อเลยก็ไปเลยไปเบิ่ง้างไหนเนาะเมื่อคืนนี้บันท้ายให้เบิ่งนบนนอนบนเมียนะจ๊ะแล้วก็จะมีบอลียงเครื่องแล้วก็มีห้องน้ำไหนนี่ละกะ มีแอร์ให้ปรจนาทนซองอันเนาะห้องเตียงเดียวใหญ่อยู่เนาะมีพัดลมให้มีทีวีให้โทรทัศน์ให้เนะแล้วก็น้ำดื่มทิดชู่ยัยงให้เนาะอยินดฟรีไวไฟเด้ออาจะได้อ้าบน้ำแต่งตัวไปต่อเนาะ